สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่อง smile dot com นี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับส่วนประกอบของ Microsoft Excel กันนะครับ ถ้าอยากรู้แล้วไปชมกันเลย หนึ่ง. Title Bar หรือแถบชื่อเรื่องจะเปลี่ยนไปตามงานที่เปิด สอง. Scroll Bar อยู่ทางด้านขวาของจอ ใช้สำหรับเลื่อนข้อมูลที่เราต้องการ สามารถเลื่อนขึ้น เลื่อนลง และด้านขวาด้านซ้าย สาม. Formula Bar ใช้ป้อนข้อมูลหรือใช้ป้อนสูตรคำนวณ และใช้แก้ไขข้อมูล สี่. Name Box หรือกล่องชื่อ ใช้บอกตำแหน่งที่ใช้ทำงานอยู่ เช่น เราคลิกที่ช่องไหนช่องหนึ่ง มันจะขึ้นชื่อ เช่น เอ หนึ่ง บี หนึ่ง เป็นต้น ห้า. Active Cell หรือเซลล์ที่ใช้ทำงานอยู่ เป็นตัวอักษรคอลัมน์และหมายเลขของแถว เช่น เราคลิกที่ A Active อยู่ที่ เอ หนึ่ง คอลัมน์ A แถวที่ หนึ่ง หก. Worksheet คือแผ่นงานเป็นพื้นที่ที่สำหรับแสดงหรือป้อนข้อมูลต่างๆ เจ็ด. Sheet Tab แปด. Row หรือแถว ที่เรียงต่อกันในแนวนอน เก้า. คอลัมน์ คือช่องเซลล์ที่เรียงต่อกันในแนวตั้ง สิบ. View Shortcut คือมุมมองเอกสาร เช่น เค้าโครงหน้ากระดาษ เป็นต้น สิบเอ็ด. Zoom Controls ผมใช้ในแท็บเล็ตนะครับ ไม่ได้ใช้คอม ก็อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับ Zoom Controls คือการควบคุมย่อขยายเอกสาร มีปุ่มบวกและปุ่มลบเป็นตัวควบคุม และสุดท้าย สิบสอง. Ribbon คือปุ่มรวบรวมคำสั่ง หรือปุ่มควบคุมต่างๆ แบ่งคำสั่งออกเป็น แปด แถบ หนึ่ง. ไฟล์ สอง. หน้าแรก สาม. แทรก สี่. เค้าโครงหน้ากระดาษ ห้า. สูตร หก. ข้อมูล เจ็ด. รีวิว แปด. แถบมุมมอง และสุดท้ายนี้ขอบคุณที่ทุกคนหรือท่านผู้ชมรับชมคลิปของผมมาจนจบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับครั้งหน้าอยากให้ผมสอนอะไร ผมจะมาทำให้นะครับ บ๊ายบาย ขอเสริมเรื่อง Microsoft Excel หน่อยนะครับ Microsoft Excel คือตารางคำนวณ ตารางคิดคำนวณ หรือตารางต่างๆ ใช้สำหรับคิดคำนวณในเรื่องต่างๆ เช่น ใช้ทำรายชื่อ ใช้เป็นตารางทำบัญชีได้หมดเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปที่โปรแกรม Excel ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ